เอ่อตอนนี้ก็เขาเรียกว่ามีนวัตกรรมใหม่เนาะที่แบบว่าคนที่แบบว่าเขาเรียกว่า do it yourself นะไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่เนี่ยเป็นยุคที่แบบว่าชอบทำอะไรเองบางทีการไปเอ่อคลินิกนานๆหรือการไปรอคุณหมอฟันตามคิวอาจจะไม่ไม่ค่อยถูกใจวัยรุ่นเท่าไหร่นะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเรื่องของเอ่อคราบเอ่อเรียกว่าคราบเอ่อฟันที่เกาะติดนานว่าจะเป็นมาจากอาหารจากกาแฟจากชา หรือจากการกินอะไรก็ตามนะครับผมตอนนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมที่สามารถที่จะเอ่อเปลี่ยนสีฟันให้ดูขาวเป็นธรรมชาติได้โดยที่ไม่ได้กัดฟันเลยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเป็นเอ่อนวัตกรรมทาง Oral-B เรียกว่า Oral-B ทรี ดี White White Strip นะครับผม
เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของณเดชน์ด้วยใช่ไหมคะรวดเร็ว
จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปไปเอ่อฟอกสีฟันตามตามเรียกว่าตามคลินิกทำฟันสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยทำได้เองอยู่บ้านง่ายๆเลยก็จะแปะด้านด้านบนฟันบนกับฟันล่างนะครับผมทิ้งไว้หกสิบนาทีแป๊บเดียวเองทำกิจกรรมได้ทุกอย่างเลยเอ่อดื่มน้ำได้นะครับผมหกสิบนาทีเสร็จปุ๊บบ้วนปาก
อืม อืม อืม
อาจจะไปเอ่อนอนเลยถ้าทำตอนกลางคืนก็คือว่าเอ่อฟอกฟันเสร็จใช่ไหมหกสิบนาทีลอกออกนะครับผมแล้วก็นอนหรือว่าถ้าตอนกลางวันเนี่ยอ่าสมมติว่าผมนะไปปีนเขาอย่างเงี้ย
อืม
ติดไว้หกสิบนาทีทั้งข้างล่างทั้งบนใช่ไหมปีนปีนเสร็จสักพักหนึ่งลอกออกบ้วนปากแล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นในวันนั้นได้อะไรเงี้ยซึ่งสะดวกมากๆเลยแล้วก็เอ่อหาซื้อได้ตามคลินิกทันตแพทย์นะครับ
อืม
ณเดชน์ค่ะช่วงนี้เห็นออกงานเยอะมากเราเจอกันบ่อยมากช่วงนี้
เอ่อโหเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าฤดูเอ่อฤดู
แล้วดูรับงาน <laughs>
ฤดู ฤดูเอ่อฤดูว่างครับผมก็ก็เอ่อละครก็ปิดไปแล้วเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ยังยังยังไม่เปิดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็แต่คงจะเปิดเร็วๆนี้นะฮะ
อืม
ก็ก็ช่วงนี้มีเวลาก็เลยเลยเอ่อจัดสรรอะไรทุกอย่างมันลงตัวค่อนข้างดี
อันนี้เราแบบเร่งกอบโกยก่อนบวชอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เออไม่ไม่นะไม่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 ครับเอ่อเป็นเป็นช่วง เอ่อจังหวะที่ที่เอ่อโฆษณาอะไรแบบว่าเริ่มเริ่มเอ่อเริ่มเริ่มถ่ายช่วงช่วงท้ายปีเป็นโปรเจกต์ท้ายปีอะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นอย่างงี้ซะส่วนใหญ่ช่วงมันจะมีช่วงต้นปีกับช่วงท้ายปีนะงานอะไรเงี้ย
แน่นจะแน่นช่วง
อ่าช่วงกลางไม่ค่อยมีครับ
ยัง ยังมีอีกยาวเลยไหมตอนนี้กว่าเราจะบวชพี่ณเดชน์
เอ่อก็มีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆใช่เดี๋ยววันวันจันทร์นี้ก็ไปอีกงานหนึ่งที่พัทยา
อืม
หลายคนกลัวว่ารับงานขนาดนี้กลัวว่าแบบเหมือนแฟนคลับกลัวว่าเราจะลืมหน้าอะไรอย่างงี้แบบก็เลย
เตรียมตัว
เอ่อ
รับงานเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้กลัวแฟนคลับลืมหน้าป่ะฮะ
อ๋อ เอ่อไม่ไม่นะครับผมว่าเดี๋ยว ไปบวชก็คงจะมีคนถ่ายรูป
ไม่ได้หรอกมั้ง
เออใช่
จริงๆตอนนี้เคลียร์ไว้เยอะไหมคะก่อนที่จะบวชเรื่องงานแบบรับรับไว้
เอ่อก็ก็ตอนนี้ตอนนี้ทำงานทำงานปกติครับถ้าถ่ายละครมีก็ถ่ายปกติแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเอ่อวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเริ่มเริ่มเริ่มไม่มีงานแล้วคือคือจะจะจะไปอยู่วัดเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ครับ
อืม ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
ยี่สิบเจ็ด
อย่างนี้เรา
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ยาวถึงสิบสิบห้าอะไรดีที่
อืม
เดือนไหนยี่สิบเจ็ด
ที่อีสาน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบ
ยี่สิบแปด
เอ่อจริงๆบวชก็คือวันที่หนึ่งธันวา
แปด
อ่า
นะฮะวันที่หนึ่งธันวาเลยใช่
พฤศจิกาใช่ไหมคะ
พฤศจิกา
แต่ก็ไปเขาเรียกว่าไปเอ่อเขาเรียกว่าสงบจิตสงบสมาธิก่อนอะไรเงี้ยเออเออเออไปไปอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยก่อนก่อนบวช
ตอนนี้เตรียมตัวถึงไหนแล้วคะ เริ่ม ค่ะหรือบทบ้าง
เอ่อ เอ่อ จริง ๆ แล้วก็มี มีให้อ่าน อ่าน เขาเรียกว่าเป็น เป็นบท บทสวดตอน ตอนที่ปลงผม แล้วก็ตอนที่ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นนาคอะนะ บวชนาค ใช่
คล่องหรือยังคะตอนนี้
ยัง ยังไม่คล่อง ยังไม่คล่อง
<laughs> อันนี้ต้องไปแบบ
ยากไหมคะหรือว่ากดดันยังไง
ไม่กดดันครับผมก็
ครับ
ก็มีโอกาสก็คงท่องเรื่อย ๆ ครับ
งานนี้ถือหมอนจะให้น้องญาญ่าถือไหมครับ
เอ่อ หมอนเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะไม่มีนะ ไม่มีการแห่ ไม่มีอะไร ก็คงจะนั่งเก้าอี้สวดเสร็จปุ๊บ ปลงผมเสร็จ อ่า นุ่งผ้าเหลืองเข้าพิธี อะไรอย่างเงี้ยเลยใช่
งานเยอะกังวลเรื่องจะเตรียมตัวไม่ทันหรือท่องบทไม่ทันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เอ่อตอนนี้ทุกอย่างลงตัวหมดแล้วครับ ใช่ก็
อืม
ก็โชคดีครับ โชคดีจัด จัดเวลามัน มันเป็นโอกาสที่ดีอะ เหมาะ เหมาะเลยครับ
เรียกว่าพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะ
เอ่อ พร้อมไหมครับ พร้อมครับ
เรื่องจิตใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือเตรียม
พร้อมครับ พร้อม ก็ ก็ ก็ต้อง ต้องพร้อมอะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ ก็เตรียมตัวไว้แล้ว จริง ๆ เรา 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 เราก็พร้อมมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ เออ เรา เรา เราเลยแบบว่าจัดให้มันมาอยู่ช่วง ช่วงเวลานี้พอดี อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีด้วย อะไรเงี้ย
อย่าง
เอา
เรื่องพลิกฟ้าเนี่ยไม่ทราบอะไรเลย ไม่ ไม่ทราบรายละเอียดอะไรเลยครับผม ใช่ครับ ก็ ก็ตอนนี้ที่มีก็คือมีเร้ลับสลับร่างที่กำลังจะถ่ายทำในตอนเนี้ย ใช่
คือณตอนนี้ก็มีแน่นอนคือหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
จะมี มีเรื่องเดียว ก็คือเร้ลับสลับร่างตอนนี้ ใช่
แล้วพูดถึง
เอ่อ
ไปญี่ปุ่นมาค่ะ
ไปญี่ปุ่นมาณเดชน์เพิ่งไปเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเพิ่งกลับมาวันนี้เอง
เออไปทำ เออไปทำอะไรมา
กลับมาวิ่งนี้ ไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวใช่
ไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนด้วย แล้วก็ไปเมืองใหม่
อืม
ไปเมืองซากะครับผมใช่ ก็ถือว่าเป็น
อืม
เป็นเมือง เมืองหนึ่งในเกาะคิวชูทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ก็ ก็ส สนุกนะ สนุก อากาศดีช่วงนี้ผมว่าคนไทยน่าจะไปกัน
อืม
ทริปนี้ไปมากี่วันนะ
ไปไปกี่วันนะ
ไปมา สาม คืนครับสาม
อ
คืน ไปืแช่น้ำพุร้อน
ม
อะไรเงี้ย
อ่ะ ก็เซ็นนะ
ใช่ ไป Onsen
ขอกลับมา plan หลังบวชหน่อยค่ะ อาจจะพักอีกสักเดือนนึงไหมคะ
ครับ
หรือทำงานเลยรอผม
ก็รอคิวขึ้น เพราะคิ้วเราหนาด้วยอะเนาะ เพราะว่า ถ้าแบบคิ้วขึ้นน้อยก็ ก็คงจะทำงานอะไรไม่ได้ ต้องรอ รอผมขึ้นด้วยแหละครับ ใช่
มีอะไรที่เราดีลไว้ก่อนหน้านี้เราต้องยกเลิกไปไหม
ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี
ก็คือไม่รับ
ก็มีแค่ แค่ขอ ขอกองละครอะครับ เรื่อง เรื่องของเวลา อาจจะ เพราะเราบวชต้นเดือนเนาะ มันก็ยาวถึงวันที่ สิบห้า เพราะฉะนั้นมัน มัน มันก็ต้องปลงผมเรื่อย ๆ ครับผม ก็หลังวันที่ สิบห้า ก็ค่อย ค่อยดูอีกทีว่าผมจะขึ้นช้าขึ้นเร็ว แล้วก็กองถ่าย จริง ๆ น่า น่าจะถ่ายจริง ๆ ก็คือหลังปีใหม่เลยอะ อืม
กลัวมันจะไม่ขึ้นไปหลายคนกลัว
นั่นน่ะสิ
เออเขียนเขียนเอา <laughs> เขียนเอาก่อนไหม
<laughs> ก็กลัวกลัวไหมก็ ขำ ๆ ก็กลัวอยู่ครับผม ใช่
อ่าน้องยาย่าจะรับปริญญาแล้วค่ะ
เออเออ
อ๋
ปีนี้
ใกล้ใกล้เลยใกล้
อ วันที่แปดตุลานี้นะ
แปดตุลา
ค่ะ
ครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยแล้วกันนะครับ จบแล้ว
ไป
ไปไหมฮะ
สบายใจโล่งแล้ว
เตรียมตัวไปเลยไหมคะ
ไปด้วย
เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผม ใช่
ได้แสดงความ
มีมีมีของขวัญไหมคะของ
ของขวัญให้น้องไหม
ๆเตรียมของขวัญให้น้อง
ขวัญ
ยัง ยังครับ ยัง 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 ยังไม่ได้อะไร
แต่มีเล็งเล็ง
ยัง
สืบสืบมาบ้างยังครับว่าเขา
เล็งไว้หรือยัง
<laughs> เหมือน
ฮะ
อยากได้อะไร
กำลังคิดอยู่
อะไรฮะ
เล็งไว้ว่าจะซื้ออะไรให้น้อง
เล็งอะไรไว้ไหม
ไม่ ๆยัง ยังไม่รู้เลยอะว่าจะซื้ออะไรให้ เออใช่
เออแต่ต้องมีใช่ไหมคะ
แต่มีแน่นอน
คงก็ อ่า ตามธรรมเนียมก็คงช่อดอกไม้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ เนาะ อะไรอย่างเงี้ย เออ
เราไว้เก็บเซอร์
เหมือนน้องมีแผนจะเรียนต่อปริญญาโทอย่างเงี้ยค่ะ ได้คุย ษาณเดชน์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ปรึกษานะครับผมใช่
มีแนะนำชวน
แต่ก็มีมีเหมือนเคยคุยกันว่าเขาอยากเรียนต่ออะไรเงี้ยรู้
อืม
มีชวนชวนให้ไปเรียนที่เดียวกับเราเลยไหมครับ
เอ่อคนละสายกันนะเนาะใช่ว่าน้องก็จบอักษรมาก็อาจไม่แน่ใจว่าน้องจะเรียนอะไรเหมือนกัน
อาจจะจะไปญี่ปุ่นอีกรอบ
ณเดชน์จะมีแผนไปเซอร์ไพรส์น้องที่บ้านไหมฮะ
<laughs> เอ่อไม่แน่ใจครับ <clears throat> ว่าอาจจะเป็นเอ่อนัดนัดกันอีกทีนอกรอบอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าว่ายังไงยังยังยังไม่มี plan อะไรที่แบบว่าตายตัว
น้องมีชวนว่าออกงานวันไหนอะไรฉลองพิเศษ
เอ่อยังเลยครับยังยังไม่มีอะไรเลย
หลายคนรอเห็นเซอร์ไพรส์นะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคงคงเดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีถ้ามีแบบไปไปกินเลี้ยงกันอะไรเงี้ยคงคงจะได้ได้